ฝนตกพี่น้อง ฝนตกหลัดเช้า กำลังมืดมาพุ้น ฝนตกห้ำตูบน้อยนาง ลองตูบน้อยพี่น้อง บ่ได้หัวได้ตกแล้วก็ไหลกายเลย กำลังมาฝนกันจักสิแฮงบ่แฮงก็ฟังเบิ่งพี่น้อง ลุ้นกันต่อไป เมื่อคืนนี่ก็ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า กำลังสิตกนั่นล่ะ อันเพิ่นดังฮือ อันฟ้าดังฮือๆ นี่ก็ดังเป็นชั่วโมงเลยพี่น้อง ดังอ้อมไปอ้อมมา อ้อมไปอ้อมมาอยู่ ก็ยังบ่แฮงพี่น้อง กำลังเริ่มส่ำนี้แหละ หรือว่ายังบ่ทันได้ตกแฮงเนาะ หากตก หากแนมไปทางอื่นน่ะแฮงแล้วได้ทางพุ้นเนาะ แฮงแล้วทางพุ้น โอ้ย คือสิส่ำนี้แหละพี่น้อง พอดีเปียกซื่อๆ ฝนก็เซาไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว ฝนตกใหม่เย็นพี่น้อง พอดีเย็น พอดี พอดีเย็น พอดีชุ่ม ห่านน้อยกินหญ้าอยู่ ผู้ มันถืกฝน หลังจากที่ฝนเซาแล้วก็สิมานอนอยู่ตูบพี่น้อง นอนเย็นอยู่ตูบนี่แหละ ได้หญ้าใหม่ ก็เย็นพี่น้องนอน บ่อนนอนนางคักกะดอก โอ้ย ส่ำสินอนเว็น คือมืดแท้เนาะบัดนี้ มันมืดพี่น้อง สิพามาตำบักม่วงพี่น้อง หาอันหน่วยตุกๆ ใหญ่ๆ หน่วยใดน้อ ตำกินกับข้าว หลังจากที่ว่าฝนตกแล้วพี่น้องก็หาแนวอยู่แนวกินนั่นล่ะ ตำ เอาใหญ่ๆ ยาวๆ ก่อน ตัวใดน้อ ต้องเอาตัวลุ่มพี่น้อง อัน อ๋อ คุณแม่ว่าตัวใดมันอันใหญ่ๆ อย่าพาเอา เอาไว้กินสุกพุ่นนะ ไว้ให้เพิ่นกินสุกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาตัวมันบ่งาม มะม่วงอันนี้เพิ่นไว้กินสุกพี่น้อง ไว้กินเหิม ม่วงออกร่อง บาดนี้มาต่อยต้นใหญ่เลยพี่น้อง เอาต้นนี้ได้บาดนี้ ฮะ ต้นละพวก โอ้ย กิ่งกระลุม อันไว้นี่ พี่เอาต้นนี้พี่น้อง เอาต้นใหญ่ ต้นน่ะแพงเพิ่นกินสุก เสียงตกแน่นตึบๆ ทำผีหลอก ผีหลอกมันแน่นตึบๆ ที่มันโตนดินใส่ สองหน่วยก็พอพี่น้อง มันส้ม ม่วง กินกึบข้าว จะไปปะแก่สลา <laughs> แก่สลาบัดอาดมา บ่ต้องลอก เอาเบิดกามันจั่งแซ่บ มันจั่งกลมกล่อม อันนั้นเดือนละ 5,000 ไปจากไป มะม่วงอัน มะม่วงหยังไอ้นะ มะม่วงอยู่อันเกิดได้ในนานะ มะม่วงแต่โบราณแต่โดนแล้วไอ้นะ จักชื่อหยังมะม่วง มะม่วงหยังวะ มะม่วงใหญ่ ฟังเสียงเว้ากันได้นักดีก็อยากหัว ทางนี้บ่คือสู่รดน้ำ ทางนั้นบ่คือไร จะคือไรหยัง อยากหัว เฮาอยู่ตรงกลางอยากหัว ก็ซอย ซอยเอาแบบหมูไปเค็ดแขวเด้ อากาศร้อนคืออยากกินตำบักม่วง ส้มเลยพี่น้อง สิกินได้หรือเปล่า คือส้มเลยอีนะ ท่านได้ตำส้มแล้ว พอแล้ว ย่านกินบ่เบิด มันส้ม ผู้ ต่อไปก็ใส่พริก บักพริกกะหยาบๆ หยาบคือคนตำนี่เนาะ ใส่สองหน่วยก็พอ กระเทียม สองงิม จักพริกป่น จักพริกขั่ว เอาลงไป ตำเลย คนยั่วเข้ากัน ตำเข้ากัน กำลังแดด กำลังฮ้อน กำลังเที่ยงพอดี บักพริกกะตำบ่ได้มันหยาบ นั่นยังคือเก่า แหลกแล้ว เอาหมากม่วงลงเลย หนึ่งยุบ หลายเติบเด้อพี่น้อง กินบ่เบิดดอก สองยุบ สองยุบครึ่ง วันนี้มันอากาศร้อน เพราะว่าคิดอยากแนวแบบนี้เอาอีกแล้ว มาเด้อ มากินนำกันเด้อ สุผู้สุคน ถ้าคุณโซเดชนะก็ไปตึกแห แป้งนัวพี่น้อง บ่วงหนึ่งเอาไปเลย น้ำตาล น้ำตาลนี่สิหลายในจังได๋ เพราะตัดเปรี้ยว หนึ่งบ่วง สองช้อน <laughs> สามบ่วง สามบ่วงพี่น้อง น้ำตาล น้ำปลา น้ำปลากะบ่วงหนึ่ง ว่าแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่วงหนึ่ง ปลาแดกนี่กะบ่วงหนึ่ง บ่วงหนึ่งบ่ บ่วงหนึ่งกับตอนหนึ่ง อ่ะ เอาลงไป เบิดเวลาอยู่นี่แหละ ยั่วเข้ากัน โอ้ย ข้าวคั่วอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อความดำความนัว เพื่อความหอม แมงวันอย่ามาวนข้อยเด้อแมงวัน เฮาต้องเผากิน ย่านมันอันนั้น ละลายน้ำส้ม แล้วมันกิน มันกินมันสิส้มโพด ชิม ทั้งส้มทั้งแซ่บทั้งนัว หอมแดงน้อย ใส่น้ำตาลก้อนก่อน มันก้อนแฮง เราต้องขูด เอานี่ขูดเอา ตำต่อพี่น้อง ลืมใส่น้ำตาล สบายดีทางลาว สวัสดีทางไทยพี่น้อง กินตำส้มเด้อ คักขนาด กินกับข้าว หัวผักบัวพร้อม บางเทื่อสิพาพี่น้องไปกินปิ้งไก่หลัก 35 คืออยาก ประมาณค่ำๆ แลงๆ นั่นแหละ ประมาณยามมื้อแลง ย่านเผ็ด เอาออกก่อน บักพริกตอนบางไงพี่น้อง หัวผักบัวสามหัวเรียงติดเลยพุ้น มีทั้งหัวผักบัว มีทั้งหัวปลาแดก วะ ครับ แก้งกอกสวรรค์ คาสิโนว่ะ ไปเบิดคืน แซ่บ บัดสิยำ บัดสิกลืน บัดส้ม ต้องตักมีเวลามันจั่งแซ่บ ตอนปลาแดกนำพี่น้อง เอาลง ลงกันเลย แซ่บน้ำตาลก้อน ที่นาตาลีใส่เนาะ แซ่บซบเบิดซบเบิด ส้มบัดอื่นน่ะส้ม นี่ผักบัวน้อย อิ่มแล้วได้พี่น้อง อิ่มแล้ว ยำน้ำตาล เป็นปลาแดก ยำน้ำตาล ก้อนใหญ่หนึ่ง ไปเลาะตลาดมาเห็นปลาขาวน้อยพี่น้อง ตัวส่ำนี้แหละ ส่ำนี้ ซื้อมาปิ้งกินกับตำบักถั่วคือสิแซ่บเนาะ โอ้ย ลืมขึ้นออก ลืมขึ้นเพาะ นาทีก็ไวๆ ไปปะทางละพุ หาก็กินสองคำเบิดอ่ะ นะ ความแซ่บความนัวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย จี่ตอนปลาแดกความแซ่บความนัว หาหัวผักบัวก่อน เป็นหยังคือกินบ่ได้หลาย ทั้งที่เป็นกระเพาะพี่น้อง แสบ แสบแน่นี่ กระเพาะน่ะบ่เซาดอก ว้าย ของติด ไปละค่ะ ขอบคุณคุณเด้อ สุผู้สุคนที่เบิ่งที่ชมนาตาลีพี่น้องตลอดมา ผู้คอมเมนต์ ผู้ติดตาม ผู้กดไลค์ ไปแล้ว สบายดี พ้อกันใหม่พี่น้อง นางว่าสิพาพี่น้องไปกินปิ้งไก่อยู่ตลาดหลัก 35 ประมาณ 4-5 โมงแลง พี่น้องไปพ้อกันที่พุ้นเนาะ นางว่าสิไปให้ได้ได้มื้อนี้ คืออยากกินปิ้งไก่ใหญ่กับตำบักหุ่งหั้นนะ ไปเลยค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ